ตลาดหุ้น เปิดชอบใครเชียร์ใครดูเองดูสัตว์จนกว่าจะเจอกันได้ไม่ธรรมดานะพูดดีนะบรรเนา ได้ประสานอย่างดี มวยคู่สำคัญสำคัญมวยดีๆครับ ดู5 ยก
ต้องขอชื่นชมทีมงานจัดมวยวันนี้ครับ ไม่ว่า
พิมพ์ทองครับพิมพ์ทองทาฝ่ายแดงจัน
ใครนะ
พิมพ์ทองทา
คู่ไหน คู่นี้บอก ทีมงานวันนี้จัดได้สุดยอดเลยครับมวยคู่นี้ก็คุ้มแล้ว นิกรศรีสงคราม ทีมงานของรองเวทชุมปา ผู้สนับสนุนก็มีท่านนายกเรืองศักดิ์วงศรีชา ท่านนายกดวงคนมีศีล ท่านประธานนิยมคนครอง ท่านรองเลิม ชุมภูทอง และสทศรีทัง นะครับสนับสนุนงานนี้
ขยับหา ลุงทิพย์ก็หาจังหวะ พิมพ์ทองทานขยับเข้าหาขยับถีบนำทางไป หัวลูกนี้หลุด หัวของลุงทิพย์ขึ้นมา
5 ยกแน่นอนคู่นี้
นายกครับ
ไม่ต้องถามก็รู้แล้วมวยเดิมมันต้องสูงอย่างนี้
ซ้าย ของพิมพ์ทองทานใช่
ถือว่าเป็นคู่เอกมวยหญิงเลยนะ
ดูยาวๆดูยาวๆอาวุธยังไม่แรง
อำเภอวัง
ดูการยืนระยะดูการออกอาวุธได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาทั้งสองฝ่ายแฟนมวย
วังยางจัดทีไรยิ่งใหญ่ทุกครั้งครับ หลายปีแล้วที่ผมมาชมที่นี่ อาหารการกินเยอะแยะเลย
สุดยอด
มีประกวดนางงามด้วยวันนี้ที่หน้าที่ว่าการ โอ้โหจัดได้ใหญ่มากครับ
มีแสดงวิถีชีวิตของแต่ละซุ้ม สุดยอดเลย เดี๋ยวไปยกที่หนึ่งอยู่ใช้กรรมการ สนธิเดชอุดรบนกรรมการที่ขับบนเวทีคู่นี้ครับ
ไปเลยนะครับเปิดไปเลยชอบใครเชียร์ใคร
ผมว่ารักพี่เสียดายน้องแน่หรอคู่นี้
แข้งขวา
อาวุธเริ่มแรงมาจะมันยัด
แข้งขวาของ พิมพ์ทองทา
กรรมการสับให้ชก
ใช่ดอกเพราะบุญยงก็ได้เงินหมื่นใหม่ๆ ก็เล่นอยู่ดอก
ผมได้ตั้งแต่วันที่28นะ20 27 28ตอนตี 5มาเจอเลย
ลูกสาวเอาให้
สาวส่งมาจากกรุงเทพบุตร
ดูรูปร่างสัดส่วนแล้วนี่ไม่ห่างครับ
โอ้ย
คู่ต่อไปวางทั้งสอง
สองฝ่ายข้างละ23,000 23,000อาจารย์
ฝ่ายที่วางมาแล้วคือขวัญใจผู้แพ้เก็บมา คู่นี้ 50,000 คู่ต่อไป 46,000 โอ้โหสะพัดเลยวันนี้
คู่ปานินเพชร
แฟนมวย
ก็ทั้งสองฝ่ายก็ต้องเตรียมยอดแข่งยอดนะครับ ยกที่สองครับ พิมพ์ทองทาฝ่ายแดงรุ่งทิพย์ฝ่ายน้ำเงินครับ ดูอาวุธเริ่มแรงมายกสองแล้ว
สู้กันที่วงนอกอยู่ รุ่งทิพย์ก็ขยับตีกันเชียงไปเรื่อยๆหมุนไปออกอาวุธไป ไม่หนีมากจะน่าเกลียด ตั้งป้อมรอ ดูส่วนสูงนี่อ้าว ส่วนสูงนี่ ฝ่ายแดงละมีเล่นลอยๆแต่น้ำเงินได้หนา ไม่ห่างแล้วนี่ จับแล้ว จับแล้วพี่มหาจับแล้วลุงทิพย์ทำยังไงตีได้ไหม ยังไม่ถนัดเอาละ
โอ้มวยคู่นี้
เอาละ วันนี้เล่นได้สบายใจกรรมการชุดมาตรฐานเลย แฟนมวยทางจอแก้วจอทีวีก็คงจะจำหน้าค่าตาได้กรรมการชุดนี้ครับชุดใหญ่เลย
ท่านผู้ในการสาครผาสุขนำทีมวันนี้นำทีมตัดสินครับ
ยี่ห้อท่านผอ.สาครผาสุขคงไม่ต้องบรรยาย
ครับผม
คุณภาพ รู้จักกันทั่วประเทศแล้ว
ถ้าเอ่ยเชื่อว่าทั่วทิศสิทธิ์โบเบแล้วก็คงจะรู้จักดี
แฟนมวยรุ่นเก่ายิ่งรู้
ใช่ พิมพ์ทองทาเสิร์ฟเท้าก็หามีแข้งและแข้งมา ดูกัน เล่นในกันของบอลมา ยกสองเท่านั้นโลก ลุงทิพย์ก็พยายามถีบสกัด พิมพ์ทองทานถีบขวานำทางไป รุ่งทิพย์ไปแข้งขวาแข้งขวาและแข้งขวาครับ
คนละแข้งคนละเข่าคนละฉึกสองฉึก ใครเข้าเป้าหนักหน่วงมีแรงส่งดูเองครับ
ดูเอง ดอกเป็นของใครในเป็นของใครต้องพิจารณาดูต่อไปครับ
ก็ถือว่านักมวยทั้งคู่นี่เป็นถือว่า ปล่อยได้ทุกตัวนั่นพอนะ
ใช่
เนี่ยระดับออกหากินต่างจังหวัดแล้ว โกอินเตอร์แล้ว ต่างฝ่ายต้องหาคู่ชกยาก ฝ่ายแดงนี่แถวเมืองสารคามเนี่ยหาคู่ชกไม่ได้แล้ว
ลุงทิพย์เนี่ยแถวสกลนครนครพนมอีสานเหนือตรงนี้ไม่มีคู่ชกแล้ว
ไปสิไปชกน้ำเนาะป่านนี้
พิมพ์ทองทานี่เดินท้าอย่างเดียว ลุงทิพย์ก็มีแข้ง นอกดูแล้วดูในบ้าง กรรมการสนธิเดช เรียกมาไม่หมดยกที่สาม ผ่านสองยกครับ พี่ น้องแฟนมวยครับ
มวยเงินเดือนออก เจอกับเพชรวิรชัยสธนาสิน โอ้โห เด่นหนองบัวทองพูนสปอร์ต
น้ำเงิน รุ่งทิพย์สอสหมิตรครับ
กับสายฟ้าต่อวิทยา
นะที่เพิ่งเอาชนะเจ้าเพชรอีสาน
ชัยพยัคฆ์ กับขุนศึกสสหรัฐ
สิทธิ์ดวงสมพงษ์มา นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้มวย
โอ้โห ต้องไปนะครับแฟนมวยต้องไปพรุ่งนี้เจอกันเลย
สารคามนี่มา แก้มือนะครับ
ยกที่3ครับ
อยู่ยกที่สามครึ่งทาง ของมวยหญิงคู่นี้แฟนมวยครับ อาวุธเริ่มแรงนะอาจารย์นะ ฝีมือทั้งคู่เล่นฝีมือทั้งคู่แล้ว นอกเห็นแล้วดูในบ้าง มีเข่าแรกเข่า สงครามเข่าเยอะๆเริ่มจะเกิดขึ้นแล้ว ยกสามเท่านั้น ลูกการ ขวางบอลของรุ่งทิพย์ พิมพ์ทองทาก็ไม่ละความพยายาม อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่แน่เสมอไป หมัดเท้าข้อศอกของมวยไทยดูไปครับ
พิมพ์ทองทา รุ่งทิพย์ ขวาติดบัง หมัดขวาแล้วก็แข้งขวาทีบซ้ายเตะขวารุ่งทิพย์ เข้าไปรวบโดนเข่าขวาเข่าซ้ายยัดไว้ก่อน ตีขวามาตีขวาคืน
หนุ่มสนุก
มาขวาขวา
โอ้มวยพวกนี้
ซ้ายบ้างเนี่ย แลกซ้ายกัน
ยังไปยกที่3อยู่
หมดยกสามครับหมดยกสาม
ผ่าน3ยกหรือ2ยกครับเป็นมวยครับ ทั้งสองฝ่ายที่เคยชนกับ ไอ้คำสิงห์เนวินกาฬสินธุ์มาทั้งสองฝ่ายแล้วฝ่ายแดงพิมพ์ทองทานี่ก็ไม่สะดุด ฟอร์มดีไม่บัดมาครับก็สร้างฟอร์มดีให้กับ บรรดาเซียนมวยได้เห็นได้ดู ของพี่น้องชาวอำเภอวังยางแล้วครับวันนี้ครับ
ต้องให้เดินบ่ต้องให้เดินดึงเตะเลยมวยนั่น
ยังเหลือ2ยก
มวยเดินที่มวยเอาไปทำไปเดินลอดแต่ว่าศอก
มาดูยกที่4ครับ50,000จะอยู่ที่ สารคามหรือจะอยู่ที่สกลนคร พิมพ์ทองทาศิริลักษณ์มวยไทย รุ่งทิพย์ส.สามมิตร
มา เข่าแรกเข่า พิมพ์ทองทา หมัดขวาแข้งขวาเข่าซ้ายเอาไป เข่าขวา เอาอีกละเอาอีกละมา ลูกหนักลูกขยัน ใครจะมา ซ้ายออกอีกแล้ว ยกเข่าซ้ายเพื่อบังไว้เลย
มวยไทยที่หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้
เอา
อยู่อาวุธแฟนมวย
ยกเข่าบังไว้อีก
ติดเชือกกรรมการแยกมาใหม่ครับ
สายยาวๆสายยาวๆ
มา เข่าขวาเข่าซ้าย
สมศักดิ์ศรี มวยหญิงคนนี้ครับแฟนมวยครับ
สมราคา50,000มา เอา
สมแล้วเป็นคู่เดิมพัน
มาเข่า พิมพ์ทองทาเข้าไปแล้วเข่าขวาเด็ดไปคืนเหมือนกันลุงทิพย์ มาเข่าขวา โอ้โห เข่าซ้าย เข่าขวา
ยกที่สี่ลูก
เข่าขวาแล้วกันเข่าซ้ายมา เข่าขวาเข่าขวา มาเข่าขวาคืน เข่าขวาเข่าซ้าย เรื่องมาตีเข่าขวาเข่าขวามาคืนคนละดอก
เขาแรกเขา
ประสานกัน เข่าซ้ายยัดไว้ก่อนเข่าซ้ายคืน เข่าซ้ายค้ำไว้ อ้าวมาหมดยกที่สี่ครับ
เป็นสี่ยกครับ เหลือยกเดียว โอ้ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมรอ กุมารทองสอสำเร็จ กับเพชรอีเกิล ระหว่างเพชรฟ้าใสสจนคร กับขวัญใจไทยคัมแบ็ก ตอนนี้รอไว้นะครับ ติดตามชมกันแล้วกัน ต่อไปเป็นยกที่5ยกสุดท้าย ฝ่ายแดงพิมพ์ทองทา ศรีรักมวยไทยจากมหาสารคามฝ่ายน้ำเงินลุงทิพย์สอสามเมตร ใช้กรรมการสนธิเดชอุดรบูรณ์สับพยกยกที่5
ขวา มา ขวา โอ้โหแลกเข่ากัน พี่ทองทา โอ้โหขย่มอย่างเดียว
คู่นี้น่าจะมีไฟต่อไปอีกหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะมีไฟต่อไป
สุดท้ายแล้วลูก
สุดท้ายแล้ว
ผมศักดิ์ศรีมวยคู่นี้ครับ
สายยาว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 
ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทั้งสองฝ่ายเลย แพ้ชนะอยู่ที่เกมกีฬาครับ ลูกแพ้ลูกชนะลูกอภัยคือน้ำใจของนักกีฬาโดยแท้เลย ที่หัวใจหลัก มาถึงโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายยกที่5ของมวยหญิงคู่นี้ พิมพ์ทองทาเสียรักมวยไทยฝ่ายแดง รุ่งทิพย์สอสามิตรแสนปลื้มครับ
ตีนซ้ายยาวๆตีนซ้ายยาวๆ
หมดยกที่5ยกสุดท้าย กรรมการรวบรวมผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่าน แล้วก็ชูไปที่ ฝ่ายน้ำเงินครับรุ่งทิพย์ สอสามเมตร สกลนครครับ ต้องขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายครับ
ลุงเทียบ เอากรรมการครับ โอเค1 2 3 1 2 3โอเค1 2 3เรียบร้อยครับ